จำอวดหน้าจอช่อยเดอะซีรีส์ภูมิใจเสนอเรื่องราวของวิญญาณเสือในร่างหญิงสาว ที่ต้องมาชดใช้กรรมในป่าใหญ่ ก่อให้เกิดเรื่องชั่วร้าย และในครั้งนี้ โย่งเป็นผู้กองราตรีหนุ่มหล่อนิสัยดีมีหน้าที่ปราบหมู่โจร นงเป็นหมวดลิดเลอร์ผู้เพิกเฉยในความดีและท่าทีมีพิษร้าย พวงเป็นไทกอหญิงสาวมีกรรมที่ไม่ได้ก่อแต่ต้องอยู่รอชดใช้ นายเป็นผาภูมิผู้รอบรู้เรื่องในป่าที่ใครๆก็ต้องขอความช่วยเหลือ เรื่องราววุ่นวายในครั้งนี้จะเป็นเช่นไรไปชมได้ในช่อยเดอะซีรีส์สาปเสือไทกอ
เอ้ย ตัวฉันชื่อไทกอ มีกรรมกรรอชดใช้ ปัญหาไร้ทางแก้ โดนสาปตั้งแต่ยังเยาว์วัยให้กลายเป็นเสือสางโดยไม่มีทางควบคุมได้ เห็นใครก่อกรรมชั่ว พยักในตัวก็จะเผยลาย จนคนเข้าใจผิดว่าเราอำมหิตเป็นวิญญาณร้าย ต้องหนีจากเมืองมาสู่พงพนากลางป่าใหญ่ ไทยกอละกลุ่มกลุ่ม ต้องโดนรุมหลอกทำร้าย จะให้ใครมาช่วยเราได้นะวิญญาณเสือมาอยู่ในตัวพอเห็นใครก่อกรรมชั่ว เราก็จะกลายเป็นเสือ และทำร้ายคนร้ายคนนั้น เราต้องคอยหลบซ่อนตัว กลัวไอ้พวกโจรมันจะมาจับ
เอิงเอย เอย พระเอกนิสัยดีผู้กองราตรีผู้พึงผายเป็นมือปราบทรชนโดดเด่นสะจนถูกสั่งย้าย ให้มารับหน้าที่ปราบไพรีในป่าใหญ่ ต้องเดินทางมาถึงในป่าหน้าแปลกใจ ไม่เจอผู้เจอคน เดินวนมาไป วันนี้เหมือนร่างสังหรณ์เหมือนจะถึงตอนเกิดเหตุร้ายทางแยก ข้างหน้า จะไปขวาหรือไปซ้ายให้ยึกยักยึกยักยึก ยึกยักยึกยักยึกยักนะ ยึกยักยึกยักยึกยักอะยึกยักก็อยู่ตรงนี้ซ้ายทีขวาทีจะไปทางไหน เฮ้ยทางนี้ทางขวามันทางไหนแน่วะเนี่ย ทางไหนมันทางขวาทางซ้ายดี ไม่มีผู้มีคนมีแต่สิงสาราสัตว์เดินไปเดินมา
เอ๊ะ เราจะให้ใครช่วยดีนะ
เอ๊ะได้ยิน
มัน ไม่มีมนุษย์จริงๆ ใช่มีแต่สัตว์
อ้าว สัตว์
สัตว์ที่ไหนล่ะคน แกเป็นใคร
เอาฉันจะไม่รู้แกได้ไง
นี่
ไม่ได้เป็นหนี้เลยไม่ต้องมาทวง
ฉันชื่อไทกอ
ป่ามันก็เปลี่ยวอย่างนี้แล้วมายืนเหี่ยวอยู่ยังไง
เรา
เธอว่า มีลิงตัวใหญ่ๆลักขโมยเธอตั้งแต่เด็กแล้วมาเลี้ยง หรือ หรือเออว่า มันยังไงกันแน่
เฮ้ย เรามีวิญญาณเสือร้ายอยู่ในร่าง
เฮ้ย
ยามใดที่ ผู้ร้าย ต้องการจะ ทำคนดีเราก็จะไปช่วยคนดีเราฆ่าผู้ร้าย เรามีวิญญาณร้ายเป็นเสือร้ายอยู่ในร่างกายของเราไม่รู้จะทำยังไง
แสดงว่า เชื่อว่าเป็นวิญญาณถ้าวินตึงคงไม่เหี่ยวขนาดนี้หรอก เธอพูดเหมือนเพ้อเจ้อเรื่องจริงมันมีหรือวิญญาณพูดผีปีศาจที่จะไปสิงสู่อยู่ในตัวของคน
เราจะแปลงเป็นร่างเสือ
เป็นร่างเสือ
เพื่อให้เชื่อว่ามันคือความจริง
เธอจะทำได้เหรอ
ได้
แต่เธอไม่ทำร้ายฉันแน่นะ
หันหน้าไปทางโน้น ฉันไม่ทำร้ายคุณ
หันหน้าไปทางโน้น
ใช่
โอเค เอายัง
หันมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสือ เสือเสือจริงด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวก่อน
ฮะ
เราเอง หันไปงุ้นหันไปงุ้น
หันไปไหน
หันไปงุ้น
โอเค ฮะฮะ
โอ้ยหันไปงุ้น
เอายัง เฮ้ย เฮ้ยดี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 จังเลยดีจัง เอาไหมเอาไหม
พอแล้วเหนื่อย นี่ท่านเชื่อเราแล้วใช่ไหมเราต้องท่านต้องหาทางช่วยเรา
ไม่ ไม่ มีทางเดียว ฉันจะต้องพาเธอไปพบคนคนหนึ่ง เขาชื่อว่า ไอ้ผา มันอยู่ในป่าลึก ไปฉันจะพาเธอไป
เดินวนจนใส่กิ่ว ตอนนี้หิวจนตาลาย ปล่อยไว้ท้องก็ร้อง จะกินผู้กองก็ไม่ได้
เอ้ย
ไม่กินไม่กิน
ไม่กินกันนะ
ใช่
เป็นเสือนะ
เส้นทางช่างงงงัน ไม่มีสัญญาณเจอเป้าหมาย งั้นเรามาช่วยกัน หาอาหารแล้วจะดีไหม
เอออย่าบ่นให้ทนเอาเป้าหมายของเราอยู่ไม่ไกล แต่พูดถึงอาหาร แล้วฉันนึกขึ้นได้ในพนาป่านี้ มีของดีก็ประจำภัย เป็นแลนด์มาร์คประจำป่านั่นก็คือไอ้ผานั่งปิ้งไก่
เหรอ
ใครมาป่านี้จะต้องผ่านไอ้ไอ้ไอ้ผาเนี่ย เออเออเอยว่าแล้ว ได้กลิ่นกินอะไรอ่ะ
กินอะไรอ่ะ
กินอะไร
ฮะ
ไม่ใช่ไม่มึงตกตดนะ
ไม่ใช่ต้องกินหอมๆดิ
เนี่ยหอม ว่าแล้วก็ได้กลิ่นงั้นก็ตามไปกินสักให้สิ้นไปหิวเหมือนกันไป
เออไป
เอ้ย ตัวฉันชื่อว่าไอ้ผาได้รับบทมานั่งย่างไก่ ไก่ผมนะเป็นไก่ชั้นดีนั่งย่างทั้งปีแล้วไม่มีไม้ ในน้ำละเขาว่ามีปลาแต่ว่าในป่าเรามีไก่
โอ้ย
เรามีไก่ มีผมคอยนั่งย่างเผื่อใครหลงทางแวะกินได้ ไอ้เผื่อใครจะว่างจะผ่านมาหลงป่ามาก็เนี่ยมานั่งกินไก่กันได้ เออแปลกนะห่างไฟตั้งเยอะแต่ไก่ก็สุกเออ เออพูดถึงเรื่องไก่นะ ไก่ที่เห็นเนี่ยมันไม่ใช่ไก่ธรรมดา เขาเรียกไก่เดิน
ไก่เดินยังไงวะ
เอาบางคนเรียกไก่ย่างไงแต่จริงๆไม่ใช่ไก่ย่างมันชื่อไก่เดิน เข้าใจไหมเนี่ย
มีไหม มีไหมมุกอย่างเขาเนี่ยมีไหมไก่ย่างไก่เดิน
เออ
ไม่เอาหรอกอาย
เอ้า
เฮ้ยก็อ้าวสินั่งอยู่กองไฟมันก็อ้าวสิ
ไม่ได้เอาร้อน
เอาไม่เอาร้อนนะ
เอาไปไปไงมาไงกันเนี่ย
ไอ้ ไอ้พาไปไงมาไงเราพาผู้หญิงเข้ามาเนี่ยเขาหิว
ใช่
หิว
หิวอะเนี่ย
หิวมานี่เลย
ไปไป
มามามากิน
ไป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 นู่นนู่น
ย่างไว้เนี่ยรอคนมากินเนี่ยนั่งอยู่สามเดือนกว่าไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย
อยากให้ไปหากริดให้หน่อยมันแก้ได้
กริดเหรอ
กริด
มันมีกริดอยู่ กริดอยู่ในป่า
ไม่
เนี่ยจะพาไปไม่ได้ไหมเล่า
อ๋อ
พูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
พูดไม่ค่อยรู้เรื่องวะ
จะพาอะไรนะจะพาอะไรนะ
ยิ่งพาไปไม่ได้ไหมแล้ว
ฉันรับปากว่าจะพาคุณทั้งสองคนไปหากิจ
อืมไป
เดี๋ยวพาไป
ไป
ไปเลย
ไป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 เดินทางไป
ไปไป เอาไก่ไปด้วยนะ
เออเอาไปด้วยก็ได้เอากองไฟไปด้วยดิเออเออเอา
เอาหิวหิวกองไฟไปด้วย
ไปไปไอ้
หิวหิวขาขาย่างไปด้วย
ผมเอากองไฟไปด้วย
เออ
อ้าวนั่น
เอาไป
ไปหลุด
ไปยกสูงทำไมไฟก็ดับมาดิ
ไปไปไปเดินทาง
เอาไว้นี่แหละ
ไปไปไปไว้นี่แหละ
ไปงี้นะ
ไปด้วยกันไปทางนี้ไปทางนี้พาไป
ไปงี้นะ
ไปทางนี้ไปทางนี้
เออนี่
ไปทางนี้เลี้ยวขวา
เอาเลี้ยวขวา
เดี๋ยวพอไปเลี้ยวซ้ายตรงไปเรื่อยๆเจอทาง
เออได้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 
ไปไปไป
แล้วผ่านบ้านยี่เหลียววะเนี่ย
ผ่านผ่านผ่าน
สาวมีกรรมหนีภัยมาในป่าหวังข้างหน้าจะเจอคนช่วยเหลือ ระหว่างทางเจอคนคอยจุนเจือ เรื่องเสือเสือจะจบลงอย่างไรกัน เราไปพักกันสักครู่แล้วกลับมาดูกันต่อช่วงหน้า